สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะจ้าทุกคน มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน มาจ้าทุกคน มาแซ่บๆ นำกัน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมู มื้อนี้บ่มีขาตั้งกล้อง ตั้งใส่โต๊ะ ขาตั้งกล้องเฮ สั่งมาใหม่อยู่ ช่วงนี้ก็เบิ่งแบบตั้งไปก่อนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูแบบ ก๋วยเตี๋ยวหมูเครื่องในนะจ๊ะ ไม่คาว แซ่บ อิหยังวะ ชื่อร้านหยังวะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูศรีคุณ
ก๋วยเตี๋ยวหมูศรีคุณ อยู่นาแก แซ่บ ซื้อเครื่องใน เครื่องในหมูพร้อม มีตับ มีม้าม มีพุง มีหัวใจ แบบไม่คาว ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเด้นี่ เผ็ดอยู่เด้อ พริกจี้ เบิ่งผัก ผักก็มีงามปานเลย เพราะว่ามากินตอนแลง มันจะหมดละ แต่ก็พอกินได้เนาะ เอาตับหมู พ่อบ้านก็กินไว อิ่มละ หมดละ
หมดแล้วนะ
ทางนั้นอิ่มละ ทางนี้กำลังแซ่บ กินไวไม่ได้เนาะ มันฮ้อน ต้องให้มันเย็นจักหน่อยก่อน มันยังฮ้อนอยู่ สายตากดดัน มันจะเม็ดบิ๊กๆ นะ เผ็ด
ไม่เข้าใจเลยใช่ไหม
เออ ฮิบไปแล้วไปเสื้อก็ฮิบไป นั่งกดดันอยู่ พ่อบ้านแกจะเป็นคนกินไวเนาะ แม่จะกินช้า <coughs> เผื่อมาทางนาแกก็แวะมากินได้เด้อ ถ้ามาตอนเที่ยงคนก็หลาย นี่แม่กินตอนแลงๆ บ่มีคน เพราะว่าเพิ่นเคยละปิดร้านแล้วเนาะ ส่งท้ายลูกชิ้นอีกจักคำก่อน บรรยากาศเป็นมืดๆ คือฝนละตก ลูกชิ้นหมูแซ่บ เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ